ทำอย่างไรให้แฟนเก่าวิ่งไล่ตามหรือง้อเราดีคะใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้าง อยากให้แฟนเก่าวิ่งไล่ตามอยากให้แฟนเก่าง้ออยากให้แฟนเก่าคลานกลับมาอยากให้แฟนเก่ากลับมาสยบที่แทบเท้าคุณครับ และจริงๆเรื่องนี้นะคุณสามารถไป ดูรีวิวของคมได้นะนะครับหน้าเพจ มีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เคสครับที่มารีวิวให้เรื่องนี้ คนที่เป็นแฟนเก่าจะกลับมาในชีวิตของคุณเนี่ยมันเกิดจากองค์ประกอบสามอย่างแต่คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดพลาดในสามอย่างนี้ หนึ่งครับ คือพยายามง้อครูคมห้ามหลายเคสมากเลยนะนะครับเคสของคนที่เออถ้าคุณอยากให้กลับมาเร็วๆอยากให้เขากลับมาง้อต่างๆพวกนี้ คุณอย่าไปง้อครับคุณอย่าไปพยายามตามอย่าไปพยายามขอโอกาส อย่าไปพยายามทำตัวให้มันไร้ค่าครับ และถ้าคุณยิ่งง้อมันจะยิ่งกลับมายากครับยิ่งตามตื้อยิ่งเขาเบื่อ ยิ่งพยายามตามจิกเขาจะยิ่งรำคาญครับ อันเนี้ยเปอร์เซ็นต์การกลับมาเนี่ยจะยากมากขึ้นครับ ซึ่งมันมันจะมีอีกแผนหนึ่งอีก คนที่ไปทำแบบนี้ห้ามง้อจำไว้ครับสองครับห้าม no contact ครับ หลายคนพยายามทำตัวแกล้งหายไปแกล้งไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับแกล้งพยายามไม่ให้เขาเห็นการ action การใช้ชีวิตของตัวเองไม่ให้มันเห็น หวังว่าเดี๋ยวมันจะรักมากขึ้น ไอตอนที่นอนอยู่ด้วยกันมันยังหันหลังให้เลยครับแล้ววันนี้ไม่เห็นคุณเนี่ยคุณคิดว่ามันจะสนใจคุณมากขึ้นเลยครับ อยู่บ้านเดียวกันยังแยกห้องนอนเลยแล้ววันนี้แกล้งหายไปคิดว่าเขาจะรักมากขึ้นนั่นคือการพลาดที่สุดเพราะมันยิ่งทำให้เขาลืมคุณได้ง่ายกว่าครับ และมันทำให้เขาเริ่มต้นใหม่ ได้ง่ายกว่า ถ้าคุณไปทำแบบนี้ครับสามครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักพลาดอีกอันหนึ่งคือไปพยายามตามส่อง อาจจะใช้บัญชีปลอมครับ แอบดูว่าเขากินหรูอยู่ดีอยู่สบายมีคนใหม่อินกับคนใหม่แล้วหรือยังคนใหม่ของเขาเป็นใครอายุเท่าไหร่หน้าตาเป็นยังไงหน้าที่การงานเป็นยังไงพยายามตามสืบตามส่องตามดูทุกฝีก้าวที่เขาเดิน สิ่งนี้จะยิ่งทำให้คุณกลัวเสียเขาไปมากขึ้นครับจะยิ่งทำให้คุณไม่พัฒนามากขึ้นครับ จะยิ่งทำให้คุณเนี่ยกังวล มากขึ้นครับและจะยิ่งทำให้คุณจิตตกมากขึ้นครับ เมื่อคุณจิตตกมากขึ้นคุณจะทำอะไรไม่ได้ละ จะมุฟออนก็ไปต่อไม่ได้กลัวเขากลับมาและจะไม่เจอเรา ก็ตอนที่อยู่ด้วยกันมันยังไม่สนใจเลยครับวันนี้ตัดใจคุณคิดว่ามันจะสนใจเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือวงจรที่พลาดครับวิธีการทำให้แฟนเก่าเดินกลับมาในชีวิตของคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องง้อจะทำให้แฟนเก่ากลับมาต้องมีสามองค์ประกอบนี้หนึ่งครับทำให้เขาคิดผิด ที่ทิ้งคุณไปครับ ถ้าไม่เกิดกระบวนการที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไปอีกฝ่ายจะไม่มีทางกลับมาครับ ทำให้เขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไปต้องให้เกิดความคิดนี้สองครับทำให้เขารู้สึกว่าลืมคุณไม่ได้ สามครับ จงทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ ใช่ครับ อ่ะมาดูกันครับทำให้คนคิดผิดที่ทิ้งคุณไปเลยครับมนุษย์เนี่ยมันจะมีการชั่งน้ำหนักแบบนี้เวลาเลือกคู่ครับระหว่างอยู่แล้วมีความสุขครับ happy ครับ กับมีความเจ็บปวดครับ คนมันจะชั่งน้ำหนักว่าเอออยู่กับคุณเนี่ยมันมีความสุขหรือมันมีความทุกข์คนถ้ามันอยู่กับคุณแล้วมีความสุขมันก็อยู่แล้วแต่นี่อยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันมีความทุกข์มันรู้สึกว่าไอ้ก้อนนี้บวมกว่า พอมันรู้สึกว่าไอ้ก้อนนี้บวมกว่าเนี่ย มันเลยรู้สึกว่า กระโดดออกจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่าเพราะอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณต้องทำให้เห็นว่าเอ้ยคุณคิดผิดไอ้ฝั่งนี้ใหญ่กว่าโว้ยนี่ตรงนี้ไอ้ก้อน happy เนี่ยมีความสุขกว่า อะไรล่ะทำให้คนรู้สึกว่าเขาคิดผิดหนึ่งครับการเห็นคุณ มีสังคม คุณภาพ สิ่งนี้จะสร้างความสงสัยครับสองครับการปรับ ภาพลักษณ์ครับแบบใหม่ เพราะคนไปจากคุณมันเห็นว่าคุณน่าเบื่อ มันเห็นว่าคุณเนี่ยตามจี้ตามจิกน่ารำคาญ มันเห็นว่าคุณเนี่ยนะคงจะไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้แล้วแหละ มันเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายอ่ะ คาดการเอาไว้ สามครับการโชว์ ชีวิตขาขึ้นเนี่ย ลงโซเชียลครับ สิ่งนี้ยิ่งสร้างความน่าสงสัยมากกว่าเดิมครับ ซึ่งถ้าแฟนเก่าของคุณมันเป็นพวกที่มีอีโก้เป็นพวกที่มันเจ็บแค้นนะครับคือมันอาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้ สิ่งนี้ จะสร้างความน่าสงสัยให้กับอีกฝ่ายและมันจะเริ่มกลับมาคิดว่าเอ๊ะที่ทิ้งคนนี้ไปเนี่ยคิดผิดหรือเปล่าวะ มันเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองครับ สองครับจงทำให้เขาเนี่ยลืมคุณไม่ได้ อะไรบ้างที่ทำให้คนคนหนึ่งลืมคุณไม่ได้และต้องจำคุณไปชั่วชีวิตสี่ครับการทำให้รู้สึกอะไรบางอย่าง เช่นดีใจ ได้อวด เป็นของขวัญชีวิต คนเราเนี่ยจะสนใจหรืออยากจะได้อะไรหรืออยากจะติดตามใครก็ตามแต่เกิดจากความรู้สึกหรือคุณทำให้เขารู้สึกครับ ครูคมเคยเทสเรื่องนี้ วิธีการสร้างคลิป แล้วเอ๊ะทำไงให้เป็นไวรัลนะครับทำเป็นล้านวิวสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านวิวทำไง คือปรากฏว่าในคลิปเหล่านั้นนะ จะดึงสมองคนได้คือทำให้คนเกิดความรู้สึกใช่เลยครับใส่ดนตรีคุณเคยเห็นคลิปไหมเกี่ยวกับความรักเขาใส่ดนตรีเศร้า ฟังแล้วโอ้โหมันบิ้วอารมณ์มาก แสงต่างๆก็ค่อยๆมืดนะแสงไม่ได้สว่างนะคุณสังเกตนะเวลาคลิปไหนที่ยอดวิวเยอะแสงจะไม่ค่อยสว่างมากสลัวสลัวครับแล้วก็พูดนะเขาไม่รักคุณเนี่ยคุณก็แค่เดินออกมาประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าคลิปประเภทนั้นมีคนสนใจมากกว่าครับ แต่สิ่งที่จะบอกคือสิ่งที่ทำให้คนสนใจและติดตามคือคุณทำให้เกิดอารมณ์ครับ ความรู้สึก ฉะนั้นเนี่ยไอ้ก่อนที่อีกฝ่ายบอกเลิกคุณเนี่ยวันนั้นแหละมันเป็นโอกาสที่ดีไม่ใช่การทะเลาะ แต่มันคือการทิ้งท้ายครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉันก็เข้าใจว่าเราสองคนเนี่ยฝ่าฟันอะไรหลายอย่างกันมาเยอะ หลายครั้งฉันก็ทำไม่ดี และอันนี้ใช้ได้โดยเฉพาะคนที่ยังติดต่อก็ทำได้นะครับเรื่องนี้เป็นเป็นการส่งข้อความทิ้งทวนครับ หลายครั้งฉันก็อาจจะทำไม่ดี และหลายๆครั้งคุณก็อาจจะ ช่วยเหลือ ฉันในหลายๆเรื่อง และที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ไม่เคยเลยที่จะไม่เห็นความสำคัญของคุณ แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดคือเหมือนกับว่าคุณ landing จบให้สวยของท้ายของความสัมพันธ์ เขาคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นขาลงและอีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามันเดินมากับคุณด้วยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันกำลังจะลงมาหาสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ครับ มันเลยกระโดดออก ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณน่ะทำให้การจบครั้งนี้จบให้สวยครับแต่มันจะมีผลตรงนี้ครับ เพราะอีกฝ่ายเนี่ยมันคิดว่าเป็นคุณเป็นขาลงครับ แล้วมันฉีกออกเขาฉีกออกครับ แต่พอเขากลับมาย้อนดูชีวิตของคุณตอนนี้เนี่ยชีวิตของคุณจากที่เขาคิดว่าเป็นขาลงเนี่ยคุณกลับมีชีวิตที่มันเป็นขาขึ้นครับ คุณโชว์ ชีวิตไลฟ์สไตล์การแต่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้มีผลนะครับและมีโอกาสคลานกลับมาง่ายกว่า แต่เคสที่อยู่ๆทะเลาะกันครับคุณก็ใส่เข้าไปมันก็ใส่เข้ามาครับ ยิ่งกระตุ้นอีโก้ของอีกฝ่ายมากขึ้น แล้วหลังจากนี้คุณไปโชว์ชีวิตของคุณครับที่มันเริ่มที่จะเป็นขาขึ้นครับ กลับไม่ได้รับความสนใจเพราะอะไรครับเพราะคุณยังไม่ละลายอีโก้ของอีกฝ่ายก่อนที่จะเลิกกันหรือหลังจากการติดต่อ จำไว้นะครับ ต่อให้พัฒนาชีวิตยังไงถ้ายังไม่ละลายอีโก้ไม่สามารถทำได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังมีการติดต่ออยู่บ้างตอนนี้ โชว์ขาขึ้นแล้วไปลดอีโก้ แต่ถ้าโชว์ขาขึ้นแล้วไม่ได้ลดอีโก้หรือไม่มีช่องทางการติดต่ออันนั้นจะมันจะเป็นฉีกไปอีกวิธีการหนึ่งอีกครับ เช่นเขาบล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะต้องใช้เทคนิคจากสั่งจิตแฟนเก่ามันจะมีอีกวิธีการอื่นจงทำให้เขาลืมคุณไม่ได้มันจะลืมคุณไม่ได้ก็ต่อเมื่อคุณไปลดอีโก้ครับแล้วมันดันย้อนกลับมาดูชีวิตของคุณ มันเลยเกิดการคิดผิด รู้สึกคิดผิดรู้สึกไม่มั่นใจครับ เมื่อไม่มั่นใจก็อยากจะ test ว่าคุณยังเป็นของตายอยู่ไหมก็เลยทักมาเอ๊ะเสื้อของฉันล่ะ กระเป๋าของฉัน ของของฉันอยู่บ้านคุณเนี่ยส่งให้ฉันหน่อยได้ไหมต่างๆมันทักมาทำอะไรครับมันกำลัง test ว่าเอ๊ะคิดผิดหรือเปล่าวะมันเริ่มปลดบล็อกมาเริ่มมาดู story ระยะนี้อย่าไปตอบอย่าไปคุยอย่าไปเล่นด้วยอย่าไปให้เงินให้ทองให้เรื่องบนเตียงเด็ดขาดครับ เพราะจะกลับยากมากกว่าเดิมถ้าไปเล่นแบบนั้นแต่ถ้าในระยะนี้คุณนิ่งแล้วคุณเงียบคุณเฉยไว้โชว์ชีวิตขาขึ้นอย่างเดียวอีกฝ่ายยิ่งอยากเอาชนะความสนใจหรือยิ่งอยากเอาชนะหัวใจคุณมากขึ้นครับสามครับทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเราคือคนที่ใช่ คุณรู้ไหมครับคนคิดว่าคุณคือคนที่ใช่เมื่อไหร่ วันที่คุณไม่สนใจมันครับไม่ใช่วันที่คุณอุ้ยอยากได้สุดๆเมื่อไหร่จะทักมาเมื่อไหร่จะโทรมาชัวร์ครับมันไม่มาแล้ว เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับ นะครับ